สวัสดีครับ กลับมาอีกครั้งกับรายการ Soupper Sub ครับ ก่อนอื่นเลยครับผม กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยครับคุณครับสองครับ ลิงก์ข้างล่างเลยเดี๋ยวช่วยน้องเขาแปะไว้ มันจะบอกทุกสิ่งอย่างในตอนนี้นะ เช่นตอนนี้เรามีเบรกอะไรบ้าง ต้องเข้าไปที่ Open Chat ไหน กล่องเรามีโปรโมชั่นอะไรบ้าง ทุกเดือนเรามีโปรโมชั่น เรามีลดราคา เรามีแถมของอะไรก็แล้วแต่ต้องเข้าไปที่ Open Chat ไหน รวมไปถึงโซเชียลมีเดียอย่างอีกจากหน้าวันที่ถ่ายนะหน้าวันที่ถ่ายนะ อีกประมาณ สี่สิบ วันเราจะมีงาน Trade Day สองพันยี่สิบห้า อีกเหมือนกันฮะ ณ วันนี้มันอาจจะมีตัวเลขปรับเปลี่ยนกันก็คือ สามสิบ กว่าบูธแล้วที่ลงทะเบียนมา พื้นที่ยังเหลืออีกหน่อยหนึ่งเพราะถ้าดูคลิปนี้อยากลงทะเบียน สามารถลงทะเบียนได้ไม่มีค่าใช้จ่ายครับผม ซึ่งงานปีนี้จะอยู่ที่ The Mall Life Store บางกะปิครับ เพราะฉะนั้นติดตามโซเชียลมีเดียเราไว้ฮะ เรามีข้อมูลต่างๆที่มันแตกต่างกันออกไปเนาะ วันนี้ทำอะไร หลังจากหายไปนานไม่มีกล่องให้เปิด กลับมาเปิดกล่องอีกแล้ว งวดนี้จะเปิดในส่วนของ Obsidian International ย้ำนะ อันนี้คือ Hobby Box ครับ แต่เป็น Hobby International ดูยังไง ดูที่โลโก้อันนี้ก่อนอื่นเลยฮะ กล่องนี้เรามีขายจากกล่องละ เจ็ดพัน บาท สามารถหาซื้อได้หน้าร้านก็มีทุกโซเชียลมีเดียมีหมด กล่องนี้จะมีการ์ด ห้า ใบ สิ่งที่ลุ้นได้ พูดสิ่งที่ลุ้นได้ไม่ได้การันตีว่าจะออกนะ ข้อแตกต่างของ Hobby Inter ปีนี้คือสามารถออก Black Color Blast ได้ ปีนี้จะเป็นในส่วนของ White Knight Exclusive ก็คือ White Knight จะออกเฉพาะ Hobby Inter แล้วก็จะมีพวก Parallel พิเศษของมันอย่างเช่น Crystal Jade สีเขียว Red Flood พวก Red Pulsar รวมไปถึงลายพิเศษทับแปดที่จำชื่อไม่ได้จริงขอโทษด้วย แต่ว่ามันจะมีลายต่างๆลายพิเศษ หนึ่งกล่องจะมี ห้า ใบ ความคาดหวัง เปิดเนี่ยแป๊บเดียวเราต้องพูดโมนิดนึงนะครับลายเซ็นเคทิสซึ่งมีทุกเคส ขอลายเซ็นขอได้ลายเซ็นเคทิสไหม ถ้าไม่ได้ขอให้ได้ Black Color Blast ถ้าไม่ได้ขอ White Knight ถ้าไม่ได้ขอ Red Flood สวยๆ อันนี้คือสิ่งที่อยากแต่ว่ากล่องหนึ่งห้าใบเอง เดี๋ยวจะลองเปิดดู ลุย ใช้เวลาเปิดมาหนึ่งนาทีจ้ะ ขอเถอะ อะไรโหดๆ สักครั้ง น่าจะล่าสุดได้โจต้านะก็สวยนะ โจต้าทองยังโชว์อยู่เลย วันนี้ดวงเราอาจจะมาก็ได้เนี่ยครับ มันจะมีแค่หนึ่งซองห้าใบ หนึ่งซองเท่านั้นห้าใบเท่านั้น อุ้ย ได้ลายพิเศษ ได้ลายพิเศษทับแปด ได้เรดฝัดข้างหลังด้วย ได้ลายพิเศษทับแปด ตัวดังหน่อย please โซลอตแอนแมส สวยจัง เฮ้ย ได้ Black Color Blast เหรอ อ้าวเฮ้ย เหมือนได้ Black Color Blast ใช่เปล่า อันนี้ dummy นะ ขออนุญาตอย่างนี้ก่อน Supernova เป็น Red Flood ยูนุสมุซา ห้าทับสิบอย่างสวย ห้าทับสิบ ยูนุสมุซา เหมือนจะได้ Black Color Blast นะนอกจากซุปดูผิด อุ้ย มันแลบออกมา มั่วหมดแล้วตอนนี้นะจุดนี้ดูนี่ก่อนแล้วกัน สามทับห้า นอยวิลไลเซน โอ้โห short print จัด โอลิเวอร์นอยวิลของเลเวอร์คูเซนสามทับห้า short print แต่ตัวไม่ดังแล้วก็ได้ผ้า นิโคลัสแจ็กสัน ทับสามสิบห้า short print มากเลยอะ ถ้าใครเห็นแล้วก็ อย่าเพิ่ง spoil ซุปนะ โทนี่ครูสเรอัลมาดริด Color Blast ยังสวยอ่ะ โทนี่ครูส Color Blast ได้ case hit แปลว่า Color Blast Black Color Blast ออกได้จริงเลยทุกคนครับผมได้บอกว่าปีนี้ที่ อินเตอร์น่าเล่นมากเพราะกล่องมันถูกมาก เจ็ดพัน บาท คุณสามารถลุ้น Black Color Blast ได้ อ่าลุ้นแม้กระทั่ง White Knight Exclusive ได้ แล้วก็ลุ้นพวก Red Flood ซึ่งจะ short print มากๆ อย่างเงี้ยทับสิบเอยลายเซ็นอันนี้ขนาดลายเซ็นไม่ใช่ Flood นะ นี่เป็นแค่พาวซ่า อย่างแค่ทับห้า อ๋อ แล้วลืมให้ดู run อย่างโซลอตเงี้ย สองทับแปด เนี่ยเพราะนั้นเหมือนที่บอกว่า อันนี้คือ Hobby Inter ปีเนี้ยซึ่งเขาทำดีขึ้นเยอะมากจากปีก่อนๆ มาเดี๋ยว recap ให้ครับ ห้าใบก็จริง แต่ว่าถือว่าดีนะเอาจริงแบบ ความคุ้มรู้แต่ว่าสวยอ่ะ เราเริ่มที่ run สูงสุดก่อนแล้วกันคือทับสามสิบห้านี่คือสูงสุดแล้วนะ ผ้านิโคลัสแจ็กสัน เนี่ย Galaxy Gear ป่ะ Galaxy Gear นิโคลัสแจ็กสันอันนี้นะ แล้วก็โชคดีคือได้ Flood Supernova ยูนุสมุซา ห้าทับสิบ สวยดีอาจจะตัวไม่ได้ดังมากแต่ว่าสวย แล้วก็โชคดีคือได้ไอ้ลายทาอ่านยากทาราบเดอร์สักอย่างเนี่ยทับแปด โซลอต สวยเช่นกัน ลายเซ็นซุปได้เป็นโอลิเวอร์โนวิลโอสคูเลเวอร์คูเซนสามทับห้า นี่ทับห้านะลายเซ็นเนี่ย แล้วก็โชคดีจะจัดคือ Hobby Inter ก็จริง แต่ว่าออก case hit Black Color Blast Toni Kroos อย่างเท่ เพราะเหมือนที่บอกครับว่ากล่องอินเตอร์ตั้งแต่จริงแล้วตั้งแต่ Select FIFA Inter แล้วที่ส่วนหนึ่งก็ขายดีมากเพราะว่าในราคาที่ถูกกว่าและฮิตมันออกเยอะกว่า Obsidian Inter ก็น่าจะเป็นอีกหนึ่งรุ่น ตอนนี้ที่คนไทยอาจจะยังไม่ได้รู้สต็อกเราเองครึ่งหนึ่งตอนนี้เหมือนฝรั่งรู้ก่อนอย่าถามซุปว่ารู้ได้ไงเนี่ยฝรั่งซื้อไปแล้วครึ่งหนึ่งแต่นี่เว้ยข้อดีก็คือปีนี้เขาทำอินเตอร์ดีขึ้นเพราะฉะนั้นอ่ะอยากรู้ว่าทุกท่านคิดยังไงอยากคอมเมนต์มาเยอะเอ้ยพี่อินเตอร์มันดีขึ้นจริงๆโอ้โหราคาถูกลงแต่ลุ้นของพวกนี้ได้ดีไม่ดีนะหรือก็ยังมองว่าพี่มันควรจะมีอย่างงู้นอย่างเงี้ยอยากฟังคอมเมนต์ทุกท่านจริงๆรวมถึงอยากให้เปิดกล่องประเภทไหน สามารถคอมเมนต์กันมาเยอะๆนะครับที่สำคัญสองอย่างก็คือว่ากดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้รวมไปถึงอย่าลืมติดตามโซเชียลมีเดียแล้วนะ Trade Day เดือน เก้า Trade Day สองพันยี่สิบห้า สามสิบ เจ้าแล้วไม่ใช่ สามสิบ โต๊ะนะตอนนี้คือ สามสิบ บูธแล้วครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้อาจจะ สี่สิบ โต๊ะแล้วที่จองกันมาแล้ว น่าจะเป็นหนึ่งในงาน Trade Day ที่ใหญ่สุดในประเทศไทย เพราะฉะนั้นอย่าลืมติดตามโซเชียลมีเดียเพื่อมาดูว่ามีอะไรแค่นี้ไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ